สวัสดีวันเสาร์ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Jakgrapat อีกครั้งนะคะ หลังจากเมื่อวานเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงสุดในรอบ 113 ปีในประเทศไทย ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีหลวงปู่ดู่ นำทางผู้เสียชีวิตทั่วโลกไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ สัพเพพุทธามิ โดยเฉพาะผู้เสียชีวิตที่ตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน เขตจตุจักร จังหวัดกรุงเทพมหานคร และขอเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่อยู่อาคารสูงๆทั่วประเทศไทยนะคะ เวลาเดินอยู่ก็มองหาที่หลบภัยกันไว้บ้างค่ะ กันอะไรหล่นใส่ศีรษะนะคะ ไม่ใช่ว่าคนมีธรรมะไม่พบทุกข์นะคะ แต่คนมีธรรมะเรียนรู้ที่จะอยู่กับความทุกข์นั้นได้ค่ะ ความสุขอยู่กับเราไม่นาน ความทุกข์ก็เช่นเดียวกันค่ะ หมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกวัน สวดมนต์คาถามหาจักรพรรดิเพื่ออะไร เพื่อเป็นการเคลียร์จิตค่ะ ให้จิตมีสมาธิ สวดมนต์พิจารณาทุกวันปัญญาเกิด จะเริ่มเข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิด ทราบว่าเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออันดับแรก สร้างประโยชน์ต่อตนเอง เป็นการฝึกจิตให้จิตมีกำลัง และสามารถสร้างประโยชน์ต่อผู้อื่นต่อไปได้ ถ้ามีผู้ซึ่งมีพลังงานเดียวกันอยู่บนโลกนี้เยอะๆ แอดมินคาดว่าภัยพิบัติจะสามารถลดลงได้ค่ะ ชาวเราเกิดมาได้รับแต่ของฟรี อากาศฟรี แสงแดดฟรี เหลือแต่จิตเมตตาต่อกัน ไม่ติดวัตถุจนเกินไป ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ สาธุจ้า สาธุค่ะ